สวัสดีค่ะ คลิปนี้แก้วจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำสมาธิอย่างไร ไม่ให้เราลุ่มหลงหรือว่าเข้าไปอยู่ในมิติที่สี่ นะคะ มิติที่สี่นี่ก็คือการเป็นร่างทรงหรือว่าการที่เราเอา ตัวเอาจิตใจของเราหรือว่าหมายถึงจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยเข้าไปถึง ความที่เป็นอีกมิติ universe หนึ่งเลยนะคะ ก็คือ ไม่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราไม่มีโลกใบนี้ ก็คือไม่ไม่ไปอยู่ในโลกมิติที่สี่อย่างเดียวค่ะ วิธีการทำสมาธิที่ไม่ทำให้ลุ่มหลงนะคะ ก็คือหลังจากการทำสมาธิแล้วเราควรขอพรค่ะ หลายๆท่านเลยนะคะ ที่อยู่มิติชั้นสูงแล้วรวมทั้งแก้วด้วยนะคะ ก็จะเวลาทำบุญหรือว่าทำสมาธิสวดมนต์เนี่ยจะไม่เคยขอพรเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ มันทำให้การเชื่อมต่อ ของความนิ่งในสมาธิเราเนี่ยกลายเป็นไปอยู่ในจุดที่มันลุ่มหลงค่ะ ก็คือว่า คนเราเนี่ยนะคะ ความนิ่งของพลังงาน พลังงานของแกนสมองเราเนี่ยนะคะ มันจะนิ่งได้ด้วยการทำสมาธิค่ะ เมื่อไหร่ที่เราทำสมาธิสะสมไปนานๆนานๆนะคะ แกนสมองของเราเนี่ยนะคะ จะเกิดการนิ่ง และความนิ่งเนี่ยนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยสรรสร้างแล้วก็จินตนาการ แล้วก็สามารถทำให้สิ่งที่คุณต้องการเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงค่ะ นี่แหละค่ะ คนถึงนิยมนั่งสมาธิหรือว่ามีการสอนธรรมะ มีการสอนทำสมาธิ เพราะว่ามันจะทำให้ค่าพลังงานของเราเนี่ยไปอยู่ในคลื่นความถี่ที่มันสูง เมื่อไหร่ที่สูงแล้วเราสามารถคอนโทรลแล้วก็จินตนาการให้เราเนี่ยได้ในสิ่งที่เราต้องการ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ทำสมาธิมากๆ จึงกลายเป็นคนที่ มีบุญบารมี หรือว่าสามารถให้เจอในสิ่งที่ดีๆได้ค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ค่าพลังงานของแกนสมองเรานิ่งแล้ว แล้วเราก็จบที่ตรงนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะ มันจะทำให้ หลักการของมิติแกนสมองของเราเนี่ยไปอยู่ในจิตใต้สำนึกเก่าๆ จิตใต้สำนึกเก่าๆของเราก็คือไม่ว่าจะเป็นชาติที่แล้ว หรือว่าสิ่งใดที่เราจดจำ หรือว่าเป็นกาลเวลาที่ไม่มีอยู่จริงนะคะ มันจะสามารถมาลิงก์กับแกนสมองเราได้เลย เมื่อไหร่ที่เราไม่ขอพร ไม่ทำให้มันจบสิ้นลงในณเวลานั้น สิ่งที่มันอยู่ในแกนสมองในยุในมิติอื่นนะคะ มันก็จะลิงก์มา และก็อาจจะทำให้คุณเห็นชาติปางก่อน หรือว่าเห็น มิติของเราในรูปแบบอื่น ที่เราเรียกกันว่าการเป็นร่างทรง หรือว่าการจำความได้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยไม่อยู่กับปัจจุบันขณะ เมื่อไหร่ที่เราไม่อยู่กับปัจจุบันขณะเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เราไปอยู่ในมิติที่ลุ่มหลงได้ แล้วก็เราเนี่ยก็จะไม่อยู่กับตัวเองที่เป็นปัจจุบันเลย หลายๆท่านที่ทำสมาธิแล้วไปอยู่ในความลุ่มหลงนะคะ นั่นแหละค่ะ ที่ทำให้ท่านเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานได้ ไม่สามารถไปเจอผู้คนได้ หรือว่า ต้องการที่จะอยู่ปลีกวิเวกไปเลยนะคะ เป็นเพราะว่าท่านทำสมาธิแล้วท่านไม่ขอพรค่ะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงล่ะคะ ถึงรู้ว่าเราจะปิดจบการทำสมาธินี้ได้ ก็คือเมื่อไหร่ที่เราทำสมาธินะคะ แกจะสอนวิธีการทำสมาธิให้ค่ะ ก็คือว่าตอนแรกเนี่ยให้เราก่อนเราหลับตานะคะ ให้เราจินตนาการเลยว่าเรากำลังทำแกนสมองเนี่ยให้เพิ่มพลังงานบวก ด้วยการที่เราจินตนาการเอาลมหายใจเรานะคะ สูดเข้าไปแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้แกนสมองกับลมหายใจเราเนี่ยสัมพันธ์กันนะคะ วิธีการนี้นะคะจะทำให้คุณเนี่ยนิ่งสงบมากยิ่งขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องหลับตาแล้วก็รอเพื่อที่จะดึงภาพเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อที่จะทำให้มันหยุดนะคะ แต่เราใช้วิธีการจินตนาการ control ความคิดเราเลยค่ะ ว่าเราทำสมาธิเพื่อเพิ่มพลังงานบวกให้กับแกนสมอง นั่นแหละค่ะจะทำให้เรานะคะนิ่งมากขึ้น แล้วก็นิ่งไวขึ้น หลังจากที่เรารู้สึกว่าเรานิ่ง ก็คืออาการของแกนสมองมันจะนิ่งไปเลยค่ะ มันจะเย็น นั่นแหละค่ะ หลังจากนั้นให้คุณลืมตาขึ้น แล้วก็ขอพรค่ะ ขอพรนี่คือการจินตนาการ control ว่าเราต้องการที่จะทำอะไร เราคิดอะไร เราอยากได้อะไร นั่นแหละค่ะ ให้เราบรรจุใส่ลงไปในความว่างนั้น นี่แหละค่ะ มันคือการเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตตัวเองด้วยการทำสมาธินะคะ อาทิเช่น ถ้าเกิดว่าคุณมีเรื่องเลวร้าย แต่ถ้าคุณนั่งสมาธิบ่อยๆ เมื่อคุณมีแกนสมองที่มันว่าง คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ที่มันร้ายเนี่ยให้มันดีขึ้นมาได้ด้วยการที่คุณ control จินตนาการหลังจากที่คุณทำสมาธิจบค่ะ นี่แหละค่ะ คือวิธีการทำเพื่อไม่ให้คุณทำสมาธิแล้วลุ่มหลงไปอยู่ในมิติอื่น คุณเนี่ย คนเรานะคะ เวลาทำสมาธิเนี่ยนะคะ มันก็แค่จะทำให้ชีวิตคุณในปัจจุบันดีขึ้นค่ะ อย่าไปเอาสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว หรือว่าเป็นอยู่ในมิติอื่น เราสามารถรับรู้ได้ค่ะ แต่เราอย่าไปรุ่มหลงกับมันนะคะ เพราะไม่งั้นมันจะทำให้ชีวิตความเป็นจริงของคุณเนี่ยยุ่งเหยิงไปกันใหญ่เลยค่ะ คุณสามารถรู้ในควอนตัมได้ รู้ตัวตนของคุณได้ แต่คุณต้องแยกประเภทออกได้ หมายถึงคุณรู้ทุกอย่างให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ แล้วก็เอามารวมกัน รวมกันนี้ไม่ได้หมายความว่าเอามาใช้ชีวิตให้มันเป็นอย่างนั้นฝ่ายเดียว หมายถึงรวมกันเนี่ย ควอนตัมคุณก็อยู่ได้ ในโลกของความเป็นมนุษย์คุณก็อยู่ได้ นั่นแหละค่ะ จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นจากการทำสมาธิ แล้วทีนี้ก็จะไม่มีคำถามเลยนะคะ เพราะแก้วเนี่ยมีคำถามเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าทำไมเวลาสวดมนต์หรือเวลาทำสมาธิแล้วเนี่ย ถึงเจอผี ถึงเจอเหตุการณ์ไม่ดี นี่แหละค่ะ เหตุนี้เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้คุณเนี่ยวิ่งเล่นเข้าไปในมิติอื่น มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยไปเจอในเรื่องราวอื่นๆ เพราะคุณทำสมาธิยังไม่ปิดจบค่ะ แก้วหวังว่าคลิปนี้นะคะจะมีความรู้กับทุกท่านที่เป็นนักปฏิบัตินะคะ ขอให้ทุกท่านเนี่ยใช้ความรู้นี้ในการปฏิบัติในการทำสมาธิสวดมนต์นะคะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นค่ะ วันนี้แก้วไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ